ฝั่งยุโรปนะคะยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะคะมันจะมีแมตช์ที่เตะกันนะคะระหว่างอิตาลีกับยูเครนที่เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมล่ะเออคราวนี้เนี่ยคือแมตช์นี้ความสำคัญคือมันจะชิงตั๋วเข้าไปรอบสุดท้ายฟุตบอลยูโรแต่ดันมีข่าวออกมาค่ะว่า
ใช่ใช่ ใช่
เดลี่ เมล เขาตีข่าวบอกว่าเอ๊ะแมตช์เนี้ย
เหมือนตั้งอืม
ส่อที่จะมีการตั้งธงให้อิตาลีชนะ
อ่า
เอ่อต่อให้เสมอกันนะแต่เขาตั้งธงไว้ว่าอิตาลีต้องชนะเพื่อที่จะเข้าไปในรอบสุดท้ายนะคะซึ่งเกมอย่างที่บอกว่าเสมอกัน
อ่า ก็ อืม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 
ศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมล่ะนะคะมันก็จะมีจังหวะที่เป็นปัญหาก็คือจังหวะช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
อืม ใช่
นะที่มิไคโลโมดริกโดนไบรอันคริสซันเต้สกัดล้มในกรอบสิบแปด
อืม
หลาแต่ว่าทางฝั่งของผู้ตัดสินมันซาโนชาวสเปนเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่เป่าฟาวล์ค่ะแล้ว
ใช่
วี เอ อาร์ ก็ไม่ทักท้วงไม่ได้เรียกให้ไปดูจอมอนิเตอร์ข้างสนามทำให้จบเกมเสมอกันไปเนี่ยจังหวะนี้ไปสกัดแล้วเขาล้มไง
จังหวะนี้อืม ใช่
คือจริงๆปกติแล้วมันควรจะเป่าฟาวล์ไหม
คือมันต้องดูภาพถ้าดูภาพช้าเนี่ยมันก็ ฟาวล์ค่อนข้างชัดแต่ทีเนี้ยเออมันต้องดูภาพ
อืม
หมายถึงว่ามันต้องพิจารณาจากจังหวะที่มันเป็นจริงจังหวะที่เกิดขึ้นจริง
วิ่งเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย
คือหลายคนเขาก็มองว่ามูดริกอะดีดตัวด้วยไง
ดีดตัวมันก็
เออมันก็มองมันก็
มันไม่เชิงว่าดีดตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
ใช่
อืม
แต่ว่ามันมันก็ไม่ใช่โดนสกัดฟาวล์แบบเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
ใช่
คือเขาวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็จังหวะ
อืม
จังหวะที่โดนสกัดแล้วตัวลอยอ่ะมันดูสูงมันมันสูง มันสูงกว่าปกติอ่ะเออคือมันมันเหมือนเหมือนดีดตัวด้วยไปด้วยอ่าดีดตัวไปด้วยกรรมการก็อาจจะมองจากภาพแบบที่มันแบบ
เออ ด้วย อ่า ใช
ภาพที่ flow ของจริงที่เกิดขึ้นไม่ได้ดูจากภาพช้าเอ้ยไม่ได้ดูจากภาพนิ่ง
่ อ่าไม่เออนะคะพอดูจากภาพนิ่งอ่ะมันเหมือนจะฟาวไงแต่พอว่าพอมัน flow แล้วจริงๆอ่ะ
ภาพนิ่งก็ฟาวแต่ถามว่าให้ ถามว่าให้ฟาวได้ไหมเนี่ยมันก็ให้ได้นะให้ได้แต่ว่าถ้าจะไม่ให้
อืม มันก็ไม่ผิด
มันก็มีเหตุผลอ่ะมันก็มีเหตุผลมันก็ไม่
ใช่
อืม
ผิดประมาณเนี้ยเพราะนั้นมันก็คืออยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการ
อืม ใช่ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้มันต่างคนต่างมุมมองไงนะคะแต่ว่าก็ล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของ
ใช่
Daily Mail เนี่ยสื่อของอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยออกมาพูดว่าเอ๊ะประเด็นตรงนี้แหละที่มันอาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับอิตาลีหรือเปล่านะคะเพราะว่าอิตาลีมันเป็นแชมป์เก่ายูโร สองพันยี่สิบด้วยนะคะ
ใช่ แล้วประธานยูฟ่าประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปซึ่งดูแลการแข่งขันรายการนี้อยู่ดันไปให้สัมภาษณ์ในเชิงที่
อืม อ่า
<laughs> คล้ายๆกับว่าฟังแล้วก็ถ้าเราเป็นยูเครนก็เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ
เข้าข้างหรือเปล่าเนี่ย
คุณประธานยูฟ่านะทำไมคุณให้สัมภาษณ์แบบนี้เหมือนอยากให้อิตาลีเข้ารอบใช่ไหม
เหมือนชี้นำ
เออ
เขาพูดว่าไง
เขาบอกว่าอิตาลีจะต้องผ่านเข้ารอบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นหายนะ และทีมชาติอิตาลีมีความสำคัญอย่างมากผมคิดว่าพวกเขาเอาชนะยูเครนได้
เออ
พูดงี้
นี่คือ ถ้า ถ้าเป็นคำพูดของแบบตาสีตาสาหรือว่ามิสเตอร์มัสซิมิลิอาโนหรืออะไรสักคนหนึ่งขึ้นมา
เออ
มันก็ไม่แปลกใช่ไหม
มันก็ไม่ผิดไง
แต่นี่คนให้สัมภาษณ์แบบนี้คืออเล็กซานเดอร์เซเฟรินน่ะ
เออ
ประธานยูฟ่า
คือพูดเหมือนประมาณว่าถ้าไม่มีแชมป์เก่าไปเตะเนี่ยนะฮะคือเรตติ้งความนิยมมันอาจจะหายไปเยอะอะไร
ก่อยอะ เว้ย
อืม
ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ
เออ
แล้วถ้าเราเป็นยูเครนเรารู้สึกไงอะ
คือคืออันนี้คือในความหมายของเซเฟรินน่ะเหรอ
เออในความหมายเซเฟรินก็
เขาอาจจะแบบ
คือเซเฟรินเขาคงอาจจะไม่ได้คิดอะไรมั้งก็แค่ประมาณว่าอิตาลีก็เป็นแชมป์เก่านะ
อุ๊ย อุ๊ยแต่พูดออกมาแล้วเหมือนเลือกข้างเลยอ่ะ
มันพูดมันมัน
เออ
เออ
ไม่ไม่คิดก็ไม่ได้แต่ว่าจะถึงขนาดว่าจะไปแบบว่าล็อกผลหรือ
ใช่นะคะ อืม
คงคงคงไม่ล็อกนะฮะ
คงไม่ขนาดนั้น
อ่
เออแต่ว่าจังห
เออ
า
วะจุดโทษเนี่ยมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ดุลพินิจ
ใช
อืม
ของทั้งผู้ตัดสินแล้วก็ผู้
่
นะ
ตัดสินในห้อง วี อาร์ ด้วย
ใช
อ่า
อื่มนะ
นะคะ
ก็ก็เลยเป็นประเด็นไปแต่แฟนอิตาลีเขาบอกโอเคก็ขอผมบ้างเหอะเพราะว่าฟุตบอลโลกผมตกไปสองสมัยติดแล้วเนี่ย
เออ
ใช่
ไม่ได้ไปยูโรขอไปบ้างไปป้องกันแชมป์หน่อย
<laughs> เออ ใช่นะคะอ่ะ
นะ ทีนี้หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับฟีฟ่าเดย์รอบนี้สองนัดฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนีเนี่ยรอบสุดท้ายจะมี ยี่สิบสี่ ชาติ
อืม
ตอนนี้ได้
ยี่สิบเอ็ด
ได้ ยี่สิบเอ็ด แล้วคือเยอรมันหนึ่งแล้วก็ ยี่สิบ ทีมจากรอบคัดเลือกเนี่ยได้บทสรุปแล้วนะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ค่ะ
เหลืออีกสามทีมที่จะไปเติมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ต้องรอรอกันว่าจะได้ทีมไหนอีกสาม
อ่ะมีมี
อ่า
ทีม
ซี จี ไหมอ่า อันนี้คือเป็นโถด้วยนะ
อ๋อแบ่งโถแล้ว
แบ่งโถเรียบร้อย
แบ่งโถเรียบร้อยนะครับอ่ะโถหนึ่งมีเยอรมันเจ้าภาพนะครับโปรตุเกสฝรั่งเศสสเปนเบลเยียมอังกฤษโถที่สองฮังการีตุรกีโรมาเนียเดนมาร์กแอลเบเนียแล้วก็ออสเตรียนะ
อ่า
แล้วก็โถที่สามฮอลแลนด์สกอตแลนด์โครเอเชียสโลวีเนีย สโลวาเกียแล้วก็สาธารณรัฐเช็กนะครับโถที่สี่อิตาลีอู้ไม่น่าเชื่อนะอยู่โถที่สี่เลย
โอ้ยโถนี้นี่ ค่ะ
ใช่ใช่
อะนะ
อืม
มี
ทั้งสามทีมเลยสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปอยู่โถนี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ใช่นะครับเซอร์เบียด้วยนะครับแล้วก็เพลย์ออฟ
เออ
ทีมอีกสามทีมที่เหลือ
ใช่
ค่ะเอ
ที่
ใช่ใช่
บีซี
จะตามมาในภายหลังนะครับ
ใช่
อ่า
เออ
อืม
นี่ครับอันนี้คือ เพลย์ออฟ นะ
ครับ
ก็
อืม
อ่าตอนเนี้ย คือสามสายก็คือจะได้สายละทีมตอนนี้ยังมันยังไม่ยังไม่เคลียร์นะฮะหมายถึงว่า
ค่ะ คือมันจะมีสิบสองทีมใช่ไหมล่ะ
ที่ สิบสอง ทีมแบ่งเป็นสามสายเลย
อ่า สามสายสายละสี่
สายละสี่เขาจะเตะน็อกเอาท์กันภายในสายเตะนัดเดียวด้วยส่วนเตะที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจับสลากกันวันที่ยี่สิบสามนี้ทีนี้เราจะเห็นว่ามันนับแล้วมันไม่ได้สิบสองทีมนะเพราะมันมีคำว่ารอจับสลากอยู่
อ่า ค่ะ อืม อ่า
ครับ
เพราะว่าทีมฟินแลนด์ยูเครนไอซ์แลนด์เนี่ยเขาเป็นสามทีมจากลีก
ฟินแลนด์ยูเครน
B อ่าต้องบอกแบบนี้มันจะมีลีก
เออ
A ลีก B ลีก C จริงๆมันมันมันสาย A B C เนี่ยมันมาจากลีกนี่แหละคือลีก
ค่ะ
C ของ Nation League มันเหลือสี่ทีมพอดีเลยสี่ทีมนี้พอดีเป๊ะเลย
อืม
ก็จอร์เจียกรีซคาซัคสถานลักเซมเบิร์กไปจับคู่กันเองจอร์เจียเจอกับลักเซมเบิร์กนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็กรีซเจอกับคาซัคสถาน
อืม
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 ทีนี้เนี่ยในลีก B เนี่ยมันเหลือทีมที่มีสิทธิ์อยู่หก มันจะต้องมีสี่ที่มาลงในลีก
อืม
B แล้วก็ อีกอีกอีกหนึ่งเนี่ยมันจะจะจะข้ามไปอยู่สาย
จะไป A เหรอ
A
ครับ
เออ
สาย A นี่เอสโตเนียเนี่ยจะมาจากลีก D เลยนะ
อืม
ค่ะแล้วขึ้นไป
อ่านี่อธิบายแบบคร่าวๆแล้วกัน อ่า ตอนนี้รอจับสลากอยู่สามทีมคือไอซ์แลนด์ยูเครนฟินแลนด์สามทีมนี้นะครับสองในสามจะมาจับกับอิสราเอลแล้วก็บอสเนีย
อืม ค่ะ
อ่าในลีก B แล้วก็
แล้วอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งเนี่ยจะโชคร้ายหน่อยมันต้องขึ้นไปอยู่ลีก A
ไปอยู่ A
ครับ
ซึ่งลีก A เนี่ยโดยธรรมชาติมันแข็งกว่า
ใช่
อืม
เพราะคุณจะต้องไปเจอกับโปแลนด์แล้วก็เวลส์
ใช่
อ่าส่วนจะเจอกับใครเนี่ย ก็พอพอพอจัดไปเรียบร้อยเนี่ยเขาจะดูอันดับอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าอิสราเอลบอสเนียอิสราเอลก็จะเจอกับทีมที่อันดับแย่สุด
ครับ
อ่าสมมุติเป็นยูเครนเป็นฟินแลนด์ก็ดูว่ายูเครนฟินแลนด์ใครอันดับแย่กว่าก็ไปเจออิสราเอลอะไรแบบนี้เพราะนั้นวันที่สามเขาจะจับอีกทีหนึ่งแต่ว่าเท่าที่เราดูเราก็คงไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนะหมายถึงว่าก็ใครจะเข้าก็โอเค
ค่ะ อืม
คือทีม
ยินดีด้วย
เออ
ใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เข้าไปหมดแล้วไงพี่
ใช่
ก็มี
มะ
ไง
โปแลนด์นะที่
มันก็จะมีโปแลนด์ที่มีเลวันดอฟสกี้นะฮะซึ่งเป็นอ่าที่เป็นนักเตะชื่อดังนะฮะหลายคนอยากจะให้นักเตะอย่างเลวานเนี่ยไปโชว์ฝีเท้าในรอบสุดท้าย
เออ ใช่ใช่ ใช่
ของยูโร
อืม
แต่พี่เชียร์ลักเซมเบิร์กนะตอนนี้พี่อยากให้ลักเซมเบิร์กเข้ากลุ่มอยู่ในสาย
เออ ครับ
C อ่ะนะ
เออ
อ่ะแต่ว่าที่โหดก็คือขอผมขอโถอีกนิดนึงดิ
โถโหดมาก
อิตาลีเนี่ยมันไปอยู่โถสี่เนี่ยนะ
เออ
ครับ
เราคาดเดาถึงกลุ่มแห่งความตายได้เลยอ่ะอิตาลีไป
เออ
อยู่กลุ่มไหนก็โหดอ่ะ
Group of Death เหรอ
อ่ะคือโถที่
อืม
เอาไงดี
หนึ่งใครก็ได้
เออใคร
นะ
ค่ะ
ก็ได้
โถที่หนึ่งใครก็ได้โถที่สองเอาเดนมาร์กไหมพี่
เออ เดนมาร์กก็ได้
เออเดนมาร์กโถที่สามฮอลแลนด์
เออ ฮอลแลนด์ชัดๆเลย
แล้วโถที่สี่อิตาลี
เออ
เออสมมุติว่าเป็นเยอรมันเดนมาร์กฮอลแลนด์อิตาลีนี่เอาเรื่อง
กลายเป็นว่า
สนุกเลยนะ
เหมือนกันนะ
กลายเป็นว่าเดนมาร์กกุมขมับเลย
สนุกสนานเลย
เดนมาร์ก
เออ
อยู่อยู่โถที่สองเพื่ออะไร
ก็ปรับเลย นั่นดิ
เออ
เออ
อ่ะโอเคนะครับอิตาลีด้วยความที่บางทีเอ่อคะแนนค่าสัมประสิทธิ์อะไรมันมันไม่ค่อยดีนะ
อืม
ฮะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา